วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปลวกนะครับสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ยังคงรักษาเผ่าพันธุ์ได้จนถึงทุกวันนี้ ปลวกตัวแรกของโลกถือกำเนิดเมื่อประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านปีมาแล้วนะครับปัจจุบันมีปลวกมากกว่า สองพัน ชนิดทั่วโลกในประเทศไทยนี่เองก็มีนับร้อยชนิดนะครับ จอมปลวกนะครับหรือว่ารังของปลวกเนี่ยถือเป็นอาณาจักรของแมลงที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมาก ในหนึ่งจอมปลวกเนี่ยก็จะมีนางพญาปลวกที่ทำหน้าที่ผลิตปลวกจำนวนนับหมื่นนับแสนตัวโดยจะมีปลวกงานปลวกทหารและปลวกสืบพันธุ์แบ่งแยกกันตามปลวกสืบพันธุ์นะครับเมื่อโตเต็มที่ก็จะมีปีกยาวหรือที่เราเรียกว่าแมลงเม่านั่นเองนะครับเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ก็จะออกมาจากรังนะครับจับคู่เพื่อผสมพันธุ์แล้วก็แยกออกไปสร้างรังใหม่ต่อไปครับปลวกถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ไปทั่วโลกนะครับวิธีกำจัดปลวกที่ได้ผลดีก็คือเราต้องกำจัดนางพญาปลวกให้ได้ปัจจุบันมียาแบบเหยื่อล่อให้ปลวกงานกินนะครับแล้วนำกลับไปยังที่รังให้นางพญากินซึ่งจะเป็นวิธีกำจัดนางพญาปลวกให้ตายและปลวกอื่นก็จะตายตามในที่สุด